Because jung.
Yeah, not so young. Take.
Ja.
อุ้ยดูนะคะเพื่อนๆอู้
Mit Baby.
Baby <laughs> with baby ดนี่
Weil
คุก
ist noch nicht so braun, aber es wird noch braun.
นี่นะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ยนี่ สวยมากมันอยู่จุดเดียวกันเลย อันนี้คนทำความสะอาดนะคะ คนทำความสะอาดเห็ด นี่ เดี๋ยวมาเก็บดอกนี้กัน นี่อุ้ยนี่นะคะ แต่ว่าทากมันกินไปหน่อยละก็ยังได้อยู่นะ อยู่นะคะเพื่อนๆ สวยมากดูดิโอ้ยกำลังแบบอ่อนๆเลย นี่ เพื่อนๆดูอันนี้ใหญ่มาก อันนี้ put by hand take by hand คุกมันใหญ่มากลูกดูค่ะ เดี๋ยวให้สามีเอาออก โอ้ย
Wo ist, oh. Ein bisschen schön machen. Oh.
โอ้
Oh. Ei.
โอ้ย Vorsicht.
Ei.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย was?
Scheiße. Ah, ist nur hier. Ein Spitz.
นี่ โอ้ยใหญ่มากนี่นะคะเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ยแล้วก็นี่อีกนะคะ
Baby.
นี่ โอ้ย นี่ โอ้ย แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ย นี่ ปักเบ้งเลย เห็นไหมคะเฮียเพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้ยโดนไม้เกี่ยว นี่ดูดิ โอ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ปูก็พาทุกคนมาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ที่ปูเก็บได้เมื่อกี้นะ ปูก็ทยอยเอาไปเก็บที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วเนาะ เพราะปูคิดว่าวันนี้น่ะอาจจะเจอเห็ดเยอะนิดนึง แล้วก็เตรียมตะกร้าให้มันโล่ง แล้วก็จะได้เก็บเยอะๆเนาะ ยังไงก็ตามปูไปเลยค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้ปูจะได้เห็ดเยอะไหมนะ ไปเลยค่ะ โอ้ย โอ้ยนกยุงอ่อนมาก
Noch jung.
โอ้
Schau, tief. Ui, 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 Moment.
โอ้ยครบ
Ich muss gucken, wo ist. Weil das ist tief gewachsen.
อือฮะ
Mhm.
ดู
Ui, ui, oh, der ist dick.
อุ้ย อุ้ย
Oh, ich muss ein bisschen.
มันอ้วนมากสามีบอก แล้วมันลึกด้วย
Sauber. Ja, der weg. Der ist tief drin.
อือฮึลึกมาก งัดกันเลย งัดงัดอุ้ย ต้องแบบใช้ไม้งัดเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย
Ja, so viel Wurzel.
อุ้ย เพื่อนดู เพื่อนเพื่อนดูโอ้ยดูโอ้ดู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 เดี๋ยวนะ นี
Noch so.
่
Und ohne Schnecke.
เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ยน่าสวยมากโอ้ยอ่อนละชอนอ่อนเอ็นทำไมเจ้าสวยอย่างนี้โมเมนต์โมเมนต์
Ja, ich brauch's nicht mich, ohne Pilze.
เฮ้ ดูดิโอ้ยสุดยอดเฮ้ยเจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ
Verarbeiten, ne? Dass man dann einfriert. Oh, die ist auch dick.
โอ้ยอ้วนอีกแล้วตัวเจอตัวอ้วนอีกแล้ว เจ้าตัวอ้วนอุ้ยอุ้ยอ้วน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 แม่มดนะคะ อันนี้แต่ว่าสวยมากเลย สุดทิพย์อันนี้
Aber die ist die andere Sorte, das sind keine Steinpilze.
Yeah, this is Hexel.
Hexenröhrling.
Yeah. Hexen auch gut.
Ja, aber <laughs> Styling interessant. <laughs> Aber dieses Hexe.
นี่นะคะ เจออีกแล้ว แล้วก็นี่
Normal. Stopp, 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 stopp.
ฮะ
Normal muss morgen nochmal kommen
Nein!
zu die Stelle. Und morgen, die sind schon größer.
Nein, egal, take.
Jetzt nicht morgen,
Nein.
kam morgen Nachmittag und dann schon ein bisschen größer.
Nein, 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 kein Problem, kann take. อีสามีมันจะไม่เก็บมันบอกว่าปล่อยให้มันโตก่อนไหมว่าจะปล่อยให้มันโตทำไมเออ
Ich würde warten bis morgen.
เนี่ยมันโตแล้ว
Aber der ist aber versteckt.
ชมเอ่ยชมงามอลามเท
Ist aber gut versteckt, von der Seite sieht.
โอ้ย
Ui, ui, so groß.
โอ้ย
Body so groß.
โอ
Guck mal.
้ย ดูอ้วนมาก โอ้ยแต่มันอ้วนจริงๆนะ ดูดิ อ้วนมากๆ4 นิ้ว ความอ้วนของมัน เพื่อนๆมันยัดอยู่ในดินนู่นนะ นี่นะคะ เดี๋ยวปูเห็นอีกนู่น อยู่นู่นอีกหนึ่งดอก เดี๋ยวไปเอาก่อนเจออีกแล้ว มันช่างสนุกสนานอะไรเช่นนี้ ตัดเลยค่ะ อันนี้ชไนเดนปิเต เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย งาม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  นี่ นี่นะคะ แล้วก็ลูกมันอยู่นี่ baby baby น้อย นี่นู่นอีกอันนึง นี่นะคะ นี่เห็นไหม นี่สอง แล้วนั่นอีกอันหนึ่ง ในนู่นอีกอัน อ่ะ นู่น นี่สามีอาจเจ็บไปหนึ่งอัน โอ้ย กลุ่มเดียว เกือบ10 ดอก 2 3 4 5 6 7 7 ดอกนะคะ นี่นะคะ อุ้ย ดู นี่หนึ่ง อุ้ยมันแน่นมาก อุ้ย รากมันโคตรเหนียวเลย ขาดไปหน่อยนึง นี่ นี่อีกดอก นี่ 3 ดอก 4 ดอก อยู่ข้างหลังนู่นอีก 3 ดอก ปิดก่อน มันแก่ แต่ก็ยังเอาได้อยู่นะ ปูจะบอกว่าแค่จุดเดียวเนี่ย ปูเจอประมาณ10 กว่าดอกนะคะ เดินอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยเนี่ย10 กว่าดอก ยอดค่ะ โอ้ย เทค อันนี้
Ja, gib mal Messer gleich. Hier ist Moos, da ist dann wieder eine freie. Oh, schön.
So schön, gell? เพื่อนๆคะ ดูนะ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆรูปนั่น โอ้ยตายตายตาย ดูดิ
Aber dann Korb ist voll da nicht.
โอ้ นี่ โอ้โห ดูความใหญ่ของมันดิ ดูดิ ใหญ่ไหม ใหญ่กว่าปูอีกอะ ดูดิ อันนี้เป็นรถคาเฟ่นะคะ อย่างยาวเลย ยาวใหญ่ยาวใหญ่ Was magst du denn ne?
Ist full, aber du nicht genug.
<laughs> มันบอกก็เต็มแล้วแต่เมียไม่รู้จักพอสักที โอ้ย ดู นี่ อลังการมาก เต็มแล้วนะคะ นู่นแบ่งไปใส่ถุงละ อยู่ที่รถอีก เต็มตะกร้า แล้วก็อยู่ในถุง แล้วก็อยู่ในรถ อีกเพียบเลย นี่ก็เริ่มจะหากลับไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปต่อกัน ตอนนี้ปูก็กลับบ้านแล้วนะ เพราะว่ามันเต็มสองถ้านับก็น่าจะประมาณ2ตะกร้า เพราะปูเอามาตะกร้าเดียวเนาะ แล้วก็อีก1ถุง มันก็เต็มแล้วไง ก็เลย หากลับบ้านดีกว่า เพราะต้องไปทำความสะอาดอีก เดี๋ยวค่อยมาหาใหม่ เพราะตอนนี้มันเยอะแล้วอะต้องรีบเก็บแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้กินช่วง ฤดูที่มันไม่มีเห็ดเนาะ ตอนนี้ปูก็ถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็มาปูเสื่อตรงสนาม หน้าบ้านแล้วว่าจะต้องทำเห็ดนะคะทำความสะอาดแล้วก็เอาข้าวมานั่งกินด้วยปิกนิกในบ้านไปเลยนะคะ ปูขอตัวทำเห็ดก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายจ้า